สวัสดีครับร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับผมวันนี้นะครับเรามารีวิวอัปเดตนะครับสินค้าเข้าใหม่ภายในร้านกันอีกแล้วนะครับที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์สาขา2นะครับ บ้านท่าค้อตำบลวังบัวอำเภอคลองขลุงกำแพงเพชรนะครับกับคูโบต้า L3408 นั่นเองรุ่นคุณปู่ยอดนิยมนะครับ รถ16 ปีนะครับ16 ปีเข้าปีที่17นะครับคันนี้จดทะเบียนปี50นะครับลูกค้า ก่อนอื่นก็สวัสดีลูกค้าใหม่นะครับที่เปิดเข้ามาชมนะครับก็ฝากกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนที่ช่องทางที่ท่านได้รับชมด้วยนะครับยังย้ำเตือนอยู่นะครับกับเพจ พวกมิจฉาชีพนะครับโปรดระมัดระวังด้วยละกันนะครับส่งพิกัดร้านจริงให้กับลูกค้านะครับเพื่อหวังหลอกโอนเงินมัดจำนะครับ ลดราคาถูก 40-50% ไม่มีแน่นอนนะครับโปรดระมัดระวังอย่าโอนมัดจำให้บัญชีบุคคลเด็ดขาดนะครับถ้าจะโอนมัดจำต้องบัญชีห้างหุ้นส่วนเท่านั้นนะครับหรือวิธีแก้ง่ายก็คือวิดีโอคอลเลยครับผมถ้าเป็นร้านจริงจะวิดีโอคอลได้นะครับถ้าเป็นมิจฉาชีพวิดีโอคอลไม่ได้แน่นอนนะครับก่อนตัดสินใจมัดจำตรวจสอบข้อมูลให้ดีๆนะครับค้นหาข้อมูลเยอะๆนะครับศึกษาข้อมูลราคารถให้เยอะๆอ่ะเราวันนี้เรามาเข้าเรื่องกับคูโบต้า L3408 คันนี้จดทะเบียนปี50นะครับลูกค้า รถรุ่นแรกๆนะฮะก็ คันนี้เก็บงานฟิตเครื่องให้ใหม่เรียบร้อยนะครับ เก็บงานนะครับสีใบมีดด้านหน้าสีกระทะล้อนะครับยางหน้าเปลี่ยนให้ใหม่ยางหลังเดิมสวยนะครับเบาะเปลี่ยนใหม่นะครับเก็บสีให้ใหม่นะครับ โดยรวม คันนี้เล่มทะเบียนพร้อมนะครับ มาพร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะครับเป็นชุดใบมีดดันดินหน้าคานล่างนะครับแล้วก็ด้านหลังจะเป็นผานพวนนะครับผมนี่ฮะด้านหลัง ลูกหมากแขนลาก ตัดต่อให้เรียบร้อยนะครับเพลา PDO นะครับเต็มๆนะครับเปลี่ยนจุดรั่วซึมนะครับนี่สปอตไลท์ใหม่ เช็คเก็บงานให้นะครับ สวยๆเลยคันนี้ ลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้นะครับที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นี่แถมท่อเลสให้ด้วยนะครับ ท่อเลสนะครับต่อไปเดิมนะครับ คันนี้ราคาอยู่ที่ 189,000 บาทนะครับ 189,000 บาทนะครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพวนเป็นผานพวนมือสองนะครับเป็นผาน6ใบ22 นิ้วลูกค้าท่านไหนสนใจก็ติดต่อสอบถามมาได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ ต้องการ รถแทรคเตอร์รุ่นไหนนะครับก็ทักมาได้นะครับ 189,000 ครับใบมีดด้านหน้าพร้อมผานพวนราคาต่อรองได้นะครับส่งฟรีในระยะทาง300 กิโลเมตรแรกนะครับ นี่เลย L3408 นะครับหายากมากเดี๋ยวนี้ L34 หายากมากถึงหามาได้ก็อาจจะต้องมีการเก็บงานกันพอสมควร ชั่วโมงงาน 1,600 ชั่วโมงนะครับไม่ต้องไปดูนะครับสายไมค์ขาดนะครับอันนี้เราเพิ่งเปลี่ยนสายไมค์ให้ใหม่นะครับ รถรุ่นนี้แล้ว ขับเคลื่อน4 ล้อใช้งานได้ปกติครับ 189,000 บาทนะครับ เป็นรถเช็คปรับสภาพนะครับ ลูกค้านะครับ เช็คเครื่องยนต์นะครับ ชุดคันหน้านะครับ ชุดคานล้อหน้านะครับ เช็คให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมใช้งานนะครับ ราคาอาจจะดำสูงไปหน่อยนะครับ แต่ก็ชัวร์แน่นอนนะครับ เช็คให้เรียบร้อยนะครับ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะครับ L3408 นะครับ 189,000 บาท ใบมีดเดินหน้าพร้อมผานพรวน สนใจติดต่อสอบถามมาได้ที่ร้านปัญญาแทรคเตอร์นะครับ โทร 087 522 3883 095 339 9988 นะครับ เปิดทำการทุกวันนะครับ โปรดระวังมิจฉาชีพหลอกโอนเงินนะครับ ครั้งหน้าเราจะรีวิวสินค้าตัวไหนคอยติดตามครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ